ในเรื่องของชนิดระบบงานสารสนเทศในด้านธุรกิจนะคะ จากที่แต่ละบริษัทมีความต้องการระบบข้อมูลสารสนเทศมากมายที่แตกต่างกัน ซึ่งในอดีตได้แบ่งชนิดของระบบงานสารสนเทศตามความต้องการของผู้ใช้เป็นหลัก เช่น ระบบสำนักงาน ใช้งานโดยเจ้าหน้าที่ธุรการ ระบบปฏิบัติงานใช้งานโดยเจ้าหน้าที่ป้อนข้อมูล ระบบข้อมูลสารสนเทศเพื่อการจัดการ ใช้งานโดยผู้บริหารระดับกลางและระดับล่าง ระบบข้อมูลเพื่อผู้บริหาร ใช้งานโดยผู้บริหารระดับสูง บางทฤษฎีแบ่งเป็นระบบช่วยตัดสินใจ Decision Support System ใช้งานโดยผู้วางแผนตัดสินใจเบื้องต้น ระบบผู้เชี่ยวชาญ Expert System ใช้งานโดยผู้ที่ทำหน้าที่ควบคุม หรือทำหน้าที่วินิจฉัยแก้ไขปัญหา แต่การแบ่งชนิดของระบบสารสนเทศแบบดั้งเดิม มีความไม่สอดคล้องกับลักษณะการใช้งานในปัจจุบัน เนื่องจากปัจจุบันพนักงานทุกคน ทั้งผู้บริหารระดับสูง เจ้าหน้าที่ธุรการ หรือเจ้าหน้าที่ป้อนข้อมูล ต่างจำเป็นต้องใช้ข้อมูลเพื่อช่วยการปฏิบัติงานประจำ ซึ่งแต่เดิมคือระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการจัดการที่ใช้เฉพาะในกลุ่มของผู้บริหาร จึงมีการแบ่งชนิดระบบงานขึ้นใหม่ ตามลักษณะและหน้าที่ของงานเป็นหลัก จำแนกได้ดังนี้ ระบบงานขนาดใหญ่ ระบบงานคำนวณขนาดใหญ่ Enterprise Computing System มีที่ต้องการระบบสารสนเทศเพื่อนำมาใช้ในการบริหารข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานทั้งในด้านความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ สำหรับระบบงานใหญ่ๆที่มีหลายสาขา เช่น ระบบการสำรองที่นั่งจากทั่วทุกมุมโลกของสายการบิน ระบบบัตรเครดิตที่รองรับจำนวนผู้ใช้บัตรจำนวนมหาศาล การติดต่อเชื่อมโยงข้อมูลจะต้องสมบูรณ์เที่ยงตรง หลายบริษัทใหญ่ที่ใช้ระบบงานที่เรียกว่าการวางแผนข้อมูลขนาดใหญ่ Enterprise Resource Planning หรือ ERP มาช่วยในการจัดการประเมินประสิทธิผลการลงทุน เช่น บริษัทบริการรถเช่า จะใช้ ERP วิเคราะห์และคาดการณ์จำนวนความต้องการของผู้ที่จะเช่ารถแต่ละพื้นที่เป็นต้น ต่อมาก็คือระบบข้อมูลเพื่อการประมวลผล ระบบข้อมูลเพื่อการประมวลผล หรือเรียกว่า Transaction Processing System ตัวย่อคือ TP หรือระบบประมวลผลทันที Online Transaction Processing หรือ OLTP จะเป็นระบบปฏิบัติการ เนื่องจากเป็นงานที่ต้องทำประจำในแต่ละวัน เช่นระบบเรียกเก็บเงิน ระบบบัญชีลูกหนี้ รายการข้อมูลที่เกิดขึ้นประจำแต่ละวันจะต้องถูกนำมาปรับปรุงที่ฐานข้อมูลกลาง ซึ่งรายการอย่างเช่นรายการจำหน่ายสินค้าแม้จะมีข้อมูลรายการขายเพียงรายการเดียว แต่ต้องตรวจสอบกับแฟ้มข้อมูลลูกค้าเพื่อตรวจสอบยอดวงเงินสินเชื่อ ตรวจสอบจำนวนสินค้าที่สั่งกับยอดสินค้าในคลัง จัดทำใบส่งสินค้า ตัดยอดสินค้าคงคลังออกตามยอดที่จัดจำหน่าย และส่งผ่านข้อมูลเข้าระบบบัญชีลูกหนี้ พร้อมทั้งเก็บข้อมูลยอดขายของพนักงานขายแต่ละคน ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีการเกี่ยวข้องกับแฟ้มข้อมูลหลายแฟ้ม ดังนั้นระบบข้อมูลเพื่อการประมวลผลเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูล หากมีการทำรายการณจุดใดไม่สำเร็จ ก็จะยกเลิกทั้งหมดทุกรายการที่เกี่ยวข้อง เพื่อมิให้เกิดความไม่สมดุลของข้อมูลที่เกิดขึ้น ที่เรียกว่าการบูรณาภาพข้อมูลหรือ Data Integrity ต่อมาก็คือระบบข้อมูลสนับสนุนองค์กร หรือเรียกว่า Business Support System หรือ BSS เป็นระบบที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์เพื่อช่วยในการปฏิบัติงานประจำของทุกหน่วยงานในองค์กร โดยช่วยวิเคราะห์ข้อมูลสร้างสารสนเทศที่จำเป็น ควบคุมและจัดการกระบวนการปฏิบัติงาน และสร้างข้อมูลช่วยประกอบการตัดสินใจ ในระยะของการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อช่วยการปฏิบัติงานแทนการใช้คนเขียน ทุกฝ่ายจะได้ตระหนักถึงผลที่ได้รับจากการนำคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยงาน ทำให้ได้ข้อมูลระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ หรือเรียกว่า Management Information System หรือ MIS ที่มีประโยชน์ ซึ่งแต่เดิมจะรายงานเฉพาะผู้บริหารระดับสูงเท่านั้น และพบว่าบุคลากรในทุกระดับสามารถรับประโยชน์จากข้อมูลดังกล่าวเพื่อช่วยเหลือในการปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดี ข้อมูลระบบสารสนเทศที่ดีต้องตอบสนองความต้องการในระยะเวลาที่กำหนด ด้วยข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำ เช่น เมื่อบริษัท จำหน่ายสินค้าให้ลูกค้า ระบบประมวลผลรายการต้องบันทึกลงในแฟ้มข้อมูลการขาย ปรับปรุงยอดเงินของลูกค้า และตัดยอดสินค้าคงคลัง ระบบข้อมูลเพื่อสนับสนุนธุรกิจต้องแสดงยอดการเคลื่อนไหวของสินค้า ช่วยเตือนในเรื่องของกำหนดการเก็บเงิน หรือเพื่อเตรียมการสั่งสินค้าเข้าคลัง ดังนั้นจะเห็นว่าทั้งผู้จัดการ ผู้ซื้อ หรือเจ้าหน้าที่ควบคุมคลังสินค้า ต้องนำ ข้อมูลสารสนเทศไปใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติ บางบริษัทใช้การบันทึกข้อมูลการขายสินค้าด้วยเครื่องอ่านรหัสแท่งบาร์โค้ด เพื่อช่วยให้ข้อมูลเข้าทันที จะทำให้สามารถทราบข้อมูลยอดสินค้าที่ขาย หรือช่วยให้การบริหารจัดการได้เร็วขึ้น และยังประโยชน์ในด้านการแข่งขันด้านธุรกิจอีกด้วย ระบบองค์ความรู้เพื่อการจัดการ หรือเรียกว่า Knowledge Management System บางตำราเรียกระบบผู้เชี่ยวชาญ เพราะเป็นการจำลองความเป็นเหตุเป็นผล ความนึกคิดของมนุษย์เข้ากับฐานองค์ความรู้กับกฎเกณฑ์เงื่อนไข โดยจัดเก็บองค์ความรู้ไว้ในฐานข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถ เข้าเมนูสอบถามข้อมูลทั้งในรูปของ คำเฉพาะหรือรูปของประโยคได้ เนื่องจากระบบองค์ความรู้เพื่อการจัดการไม่สามารถที่จะนำความรู้สึกนึกคิดหรือสัญชาตญาณมาช่วยในการตัดสินใจได้เหมือนกับมนุษย์ จึงมีการนำ Fuzzy Logic มาช่วยในการวินิจฉัยจัดกลุ่ม เพื่อหาชุดข้อมูลใกล้เคียงที่มีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กัน หากต้องการค้นหาข้อมูลบางอย่าง ระบบจะสืบค้นตามคำที่ระบุจากฐานองค์ความรู้ พร้อมทั้งแสดงข้อมูลอื่นที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับคำดังกล่าว เรียงลำดับตามความสัมพันธ์ของกลุ่มที่ใกล้เคียงที่สุดขึ้นมาก่อน ต่อมาระบบเพิ่มประสิทธิภาพผู้ใช้งาน ระบบเพิ่มประสิทธิภาพผู้ใช้งาน User Productivity System เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเพิ่มหรือปรับปรุงคุณภาพในการปฏิบัติงานให้กับพนักงานภายในองค์กรทุกระดับ เช่น ระบบเครือข่ายภายในองค์กรและในระยะไกล จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ โทรสาร การประชุมทางไกล การนำเสนอด้วยภาพ อินทราเน็ต และอินเทอร์เน็ต ภาพรวมของระบบสารสนเทศ การรวมระบบสารสนเทศ บริษัทขนาดใหญ่ ส่วนมากจะต้องนำระบบที่มีลักษณะของระบบ งานคำนวณขนาดใหญ่ ระบบ ข้อมูลเพื่อการประมวลผล ระบบข้อมูลเพื่อสนับสนุนธุรกิจ ระบบองค์ความรู้เพื่อการจัดการ และระบบเพิ่มประสิทธิภาพผู้ใช้งาน รวมอยู่ด้วยกัน เช่น ลูกค้าพบว่าสินค้ามีปัญหาและต้องการเรียกร้องค่าเสียหายในระหว่าง ระยะประกัน เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการจะป้อนข้อมูลการเรียกร้องค่าเสียหายและเข้าสู่ระบบข้อมูลเพื่อการประมวลผล ระบบงานนี้จะทำงานบันทึกข้อมูลในระบบงานอื่นอีก2ระบบคือ ระบบองค์ความรู้เพื่อการจัดการที่เก็บประวัติของปัญหาเกี่ยวกับสินค้าและการประกัน กับระบบควบคุมติดตามคุณภาพเกี่ยวกับวิธีการวิเคราะห์แก้ไขปัญหา จากตัวอย่างนี้จะเห็นว่าระบบการประมวลผลรายการจะรวมอยู่กับระบบความรู้เพื่อการจัดการและระบบข้อมูลเพื่อสนับสนุนธุรกิจที่มีลักษณะเป็นข้อมูลช่วยการตัดสินใจ ขอจบในส่วนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ